ดูดวงชาวราศีพฤษภ ยักษ์ร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงทำกับเขาแบบนี้ นะผมชาวราศีพฤษภโดนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มยักษ์ถึงร้องโห นะบอกเลยว่าเขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงจัดหนักจัดเต็มกับเขานะผมชาติก่อนไปทำอะไรหรือ ไม่ได้ทำแต่ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ในโชคชะตาของคุณตกตำแหน่ง พระราชาแห่งไม้เท้าจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมันคือเกินหน้าเกินตานั่นเอง ดวงชะตาของท่านพระราชาแห่งถ้วยตกตำแหน่งตัวท่านท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายก็ฟังดูดีนี่ในโชคชะตาแต่ปัญหาต่างๆมันโดนศัตรูกลั่นแกล้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ชาวราศีพฤษภไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาชาวราศีพฤษภอดทนอดกลั้นมานานไม่นานก็เป็นเศรษฐีเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่ง3เหรียญ กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะไม่แพ้ไม่เป็นรองใครไม่จนกว่าใคร อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แต่ในหัวยังคิดถึงแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น การแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม การประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น เอมโรมันเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงชะตาของท่านให้ทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎนรกกฎสวรรค์ให้ตรงไปตรงมาอย่าไปพลิกแพงแหวกแนว นะผมแต่ถ้าเขาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวยักษ์จะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาท่านเอง ครับผมเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลยเราอยู่ของเราดีๆใครจะทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวจะได้รู้ว่านรกมีจริง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาชาวราศีพฤษภจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแต่เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าทำให้ท่านเศร้าเสียใจ หมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับท่าน ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านขอทำนายว่าจะเปิดแล้ว นะผมแต่ขอให้ท่านนะครับได้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆเจอสิ่งชั่วร้าย ให้มันมาลายหายไปสิ้นออกไปจากตัวท่านนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิด นะผมรับฟังเพลงนี้เป็นกำลังใจกันนะครับหมอซันขอมอบเพลงนี้ให้แก่ท่าน ให้ท่านรู้สึกมีความสุขเกิดความแช่มชื่นโชคลาภรางวัลที่หนึ่งให้ท่านรวยรวยรวยไปเลย นะครับผมจัดหนักจัดเต็ม
ดูดวงราศีพฤษภ ยักษ์ยังร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณดวงของฉันเป็นดวงที่ดี มีจิตใจที่ดี มาแต่ชาติปางก่อน ไม่เคยคิดร้ายป้ายสีใครเลย ไม่ทำคุณใส่ใส่ใคร ใครคิดดีทำดี แต่เจอคนสาปแช่งทุกวัน ฉันไปทำอะไรให้คุณ หรือ ขอต่างคนต่างอยู่ได้ไหม ดวงชะตานี้คุณทำดีมามากแล้วอย่าไปสน อย่าไปยุ่ง ฉันขออยู่ของฉันคนเดียว ดูดวงราศีพฤษภ ยักษ์ยังร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณดวงของฉันเป็นดวงที่ดี มีจิตใจที่ดี มาแต่ชาติปางก่อน ไม่เคยคิดร้ายป้ายสีใครเลย ไม่ทำคุณใส่ใส่ใคร คิดดีทำดี แต่เจอคนสาปแช่งทุกวัน ฉันไปทำอะไรให้คุณ หรือ ขอต่างคนต่างอยู่ได้ไหม ดวงชะตานี้คุณทำดีมามากแล้ว อย่าไปสน อย่าไปยุ่ง ฉันขออยู่ของฉันคนเดียว
ดวงชะตาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ก็ผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี นะดวงชะตาแบบนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี ชาวราศีพฤษภดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับรับฟังอีกหนึ่งเพลงนะครับ
ดูดวงราศีพฤษภ ยักษ์ยังร้องโหเขาไปทำอะไรให้คุณดวงของฉันเป็นดวงที่ดีมีจิตใจที่ดีมาแต่ชาติปางก่อนไม่เคยคิดร้ายไปสีใครเลย ไม่ทำคุณใส่ใส่ใคร คิดดีทำดีแต่เจอคนสาวเช่นทุกวันฉันไปทำอะไรให้คุณ ขอต่างคนต่างอยู่ได้ไหมดวงชะตานี้คุณทำดีมามากแล้วอย่าไปสนอย่าไปยุ่งฉันขออยู่ของฉันคนเดียว ดูดวงราศีพฤษภ ยักษ์ยังร้องโหเขาไปทำอะไรให้คุณดวงของฉันเป็นดวงที่ดีมีจิตใจที่ดี มาแต่ชาติปางก่อนไม่เคยคิดร้ายไปสีใครเลย ไม่ทำคุณใส่ใส่ใคร คิดดีทำดีแต่เจอคนสาวเช่นทุกวันฉันไปทำอะไรให้คุณ ขอต่างคนต่างอยู่ได้ไหมดวงชะตานี้คุณทำดีมามากแล้วอย่าไปสนอย่าไปยุ่งฉันขออยู่ของฉันคนเดียว
ท้ายคลิปรับฟังดูดวง ราศีพฤษภ นะครับ ยักษ์ร้องโฮ เขาไปทำอะไรให้คุณ นะครับ รับฟังต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน อาจมีโครงการใหม่ๆ หรือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่ของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกังวลเล็กน้อยกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและความยืดหยุ่นของคุณให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับตัว ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานสำคัญนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำของคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นและนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ผู้บังคับบัญชาจะเห็นคุณค่าในความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นของคุณ ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการเพิ่มความรับผิดชอบแม้ว่าอาจจะมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ แต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะและเติบโตในอาชีพการงาน สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์โอกาสที่น่าสนใจอาจมาจากแหล่งที่คุณไม่คาดคิด ดังนั้นให้เปิดใจกว้างและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือให้มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมความสามารถในการประสานงานและร่วมมือกับผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จอย่าลืมดูแลสุขภาพและรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวด้วย ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องใช้ความระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีพฤษภแม้ว่า จะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ อย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายและอย่าด่วนตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณอาจเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นการออมหรือการลงทุนระยะยาวการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจช่วยให้คุณมีมุมมองที่ดีขึ้นในการจัดการทรัพย์สินของคุณ ช่วงปลายเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด อาจเกี่ยวกับบ้านยานพาหนะหรือสมาชิก ในครอบครัวการมีเงินสำรองฉุกเฉินจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่ควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง และมีความเสี่ยงต่ำอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในช่วงนี้ คำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือ ให้จัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและเพิ่มการออมหากมีหนี้สินให้วางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบการรักษาวินัยทางการเงินจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีความผันผวนบ้างแต่ด้วยกลยุทธ์ที่ดีและการปรับตัวที่รวดเร็วคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อยนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวน กลยุทธ์การตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณการสำรวจความต้องการของลูกค้า และการรับฟังข้อเสนอแนะจะช่วยให้คุณพัฒนาธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ยอดขายเริ่มปรับตัวดีขึ้น อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ การให้บริการที่ประทับใจ และการรักษาคุณภาพของสินค้าจะช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายการทำการตลาดออนไลน์ หรือการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าจะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบ และพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้น กับคู่ของคุณการสื่อสารจะราบรื่น และเปิดเผยทำให้คุณสามารถแบ่งปันความรู้สึก และความคิดได้อย่างลึกซึ้งนี่เป็นโอกาสดีที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมาย และความฝันร่วมกันในอนาคต ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือความเครียดจากปัจจัยภายนอกเช่นงานหรือครอบครัวนี่เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนทักษะการแก้ปัญหาร่วมกันการรับฟัง และเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาหวานชื่น และลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกถึงความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนกิจกรรมพิเศษร่วมกัน เช่น การไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์หรือการทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทั้งคู่สนใจ คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันบ้างการรักษาสมดุลระหว่างความใกล้ชิด และความเป็นอิสระ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองคุณจะรู้สึกมั่นใจ และมีเสน่ห์มากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดคนรอบข้างให้สนใจคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นที่จะออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบคุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดความสนใจซึ่งกันและกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่เพิ่งมองเห็นในแง่มุมใหม่ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่คาดฝันให้เปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักคนนี้มากขึ้น แต่ก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงปลายเดือนคุณอาจเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่า ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี่เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนเป้าหมาย และความต้องการของตัวเองอย่ากลัวที่จะตั้งมาตรฐานสูงสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณแต่ก็อย่าลืมที่จะยืดหยุ่น และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ด้วย คำแนะนำสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักความมั่นใจ และความสุขที่แท้จริง จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความสนใจเมื่อคุณพบคนที่ถูกใจ แต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วย การใช้แอปพลิเคชันหาคู่อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับคุณในเดือนนี้ แต่ให้ระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการพิจารณาคนที่คุณพบผ่านช่องทางออนไลน์ความปลอดภัย และความสบายใจของคุณควรมาเป็นอันดับแรกเสมอ